9นะครับของเด็กวัดเนี่ยนะครับอยู่ที่
ค่ะ
37,000นะครับอันนี้ก็คือจะสูงกว่าระดับปกติที่บ่งบอกถึงเรื่องแนวโน้มการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับถ้าสูงกว่านี้อีกนิดเดียวนะครับอาจจะส่งผลกับร่างกายของเขาได้นะเม็ดเลือดแดงของเขาไม่มีปัญหานะครับเม็ดเลือดแดงอยู่ในสภาวะปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ตัวฮีโมโกลบินปกติแล้วก็การอัดแน่นของเม็ดเลือดแดงปกติครับแล้วก็ตัวของเกล็ดเลือดก็ไม่มีปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของเม็ดเลือดขาวที่ขึ้นสูงคิดว่าน่าจะเป็นผลจากตัวของดวงตาของเขานะครับที่
อืมค่ะ
มีปัญหานะก็เลยคิดว่าน่าต้องทำการผ่าตัดแก้ไขแหละนะครับเพื่อจะต้องประคองอาการน้องนะครับ
จ้ะ จ้ะ ก็คือต้อง ต้องควักออกหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
ทั้งยวงเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแต่ว่าเขาของเขานั้น ฮีโมโกลบินอะไรดีกว่าของดำหมดเลยนะคะเพราะมีปัญหาแค่เม็ดเลือด
ใช่ครับใช่ครับก็คือ ใช่ครับถูกต้องดังนั้นก็คือมันจะไม่มีความเสี่ยงอะไรเยอะในการผ่าตัดเนื่องจากตัวของเม็ดเลือดแดงอะครับไม่มีปัญหาแล้วก็เกล็ดเลือดยังอยู่ในระดับปกติด้วยนะครับแค่ตัวของเม็ดเลือดขาวนี่แหละนะครับถ้าเราจำกัด
อ่าค่ะ ค่ะ
ปัญหาของเขานะครับเอา ตัวของตาที่มีการติดเชื้อออกนะครับเดี๋ยวเม็ดเลือดขาวก็น่าจะต่ำลงนะครับ
อืมเพราะว่าที่มันได้ติดเพราะที่มันได้สูงก็เพราะเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าพอควักลูกตาออกอ่ะ
ก็น่าจะปกติใช่ครับใช่ครับ
น่าจะดีขึ้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะ